ครับ เริ่มต้นนะฮะดีเจพุฒอยากจะพูดเรื่องพญาวานอนก่อน
ใช่ครับผม ไอ้ผมไม่มีใครห้ามใครเลย
นี่คือการวิ่งแบบ virtual run
ครับ
นะครับต้องให้โตหัวหน้าเราอธิบายเลยว่าการวิ่งแบบเนี้ยมันต่างกับแบบอื่นยังไงนี่คือโตหัวหน้าของเราครับ
ก็มันก็ต้องวิ่งบนลู่อะครับการวิ่ง virtual run คือมันก็ต่างคนต่างวิ่งอยู่ที่บ้านปกติแล้วจะวิ่งในงานซึ่งมันก็จะรวมตัวกันเยอะๆแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็เลย ต้องใช้วิธีการแยกกันวิ่งก็คือการวิ่งอยู่ที่บ้านหรือจะวิ่งที่อื่นแต่ว่าแยกกัน
Virtual Run เนี่ยเป็นการวิ่งใครวิ่งมัน แต่ว่าถ้าวิ่งใครวิ่งมันเหมือนไม่มีงานอะไรเป็นศูนย์กลางเลยมันก็อาจจะทำให้นักวิ่งที่วิ่งอยู่ตามบ้านใครบ้านมันนั้นอาจจะขาดศูนย์รวมทางจิตใจนะฮะ
เหงา
เราก็เลยจะต้องมีการจัดอีเวนต์อะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อแบบว่าให้คนวิ่งเนี่ยได้มีส่วนร่วมกิจกรรม วันนี้เนี่ยออนไลน์เนี่ยทำให้ความหมายของสังคมเนี่ยมันไม่ยึดโยงกับที่ตั้งละแปลว่าเราสามารถจัดงานวิ่งโดยไม่ต้องเอาคนมารวมกัน 5,000 หมื่นคน วิ่งใครวิ่งมันอยู่ที่บ้านแล้วก็ส่งผลมาซึ่งเชื่อว่าสาวๆเนี่ยน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันครับผมเชิญครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็การวิ่ง virtual run แบบนี้ค่ะก็เหมาะกับสถานการณ์โควิดบ้านเราด้วยค่ะก็ทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ยังได้ออกกำลังกายแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่น้าเน็กพูดเนาะพอมันมีศูนย์รวมมีเป้าหมายทุกคนก็จะได้ทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการนะครับ เราก็จะมีการอย่าเรียกว่าแข่งขันเลยเรียกว่าทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน ด้วยความสนุกสนาน
ครับ
โดยเราจะแบ่งเป็นทีมชายนะฮะก็คือมีตัวหัวหน้ามีพี่โป้งโมเดิร์นด็อก
ครับ โป้ง
แล้วก็พี่ดีเจพุทธนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีคนแก่มาเป็นสีสัน มีคนแก่มาเพื่อเป็นการบอกว่า50 up ก็ร่วมสนุกกันได้อะไรประมาณนี้
ครับ
ส่วนทางฝั่งสาวๆก็มีมาเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทางฝั่งเราเนาะก็มี
ก็มีพลอยค่ะ
ค่ะแล้วก็ดาริ่งนะคะแล้วก็มีพี่น้ำด้วยค่ะก็นั่นแหละก็วิ่งเป็นตัวอย่างให้ดูสนุกสนุกนะคะแล้วก็มาทำด้วยกันได้ค่ะมาจอยกันได้ค่ะ
ก็พี่น้ำค่ะ ค่ะ
จริงๆเสน่ห์ของการวิ่งที่บ้านแต่ว่ามีเพื่อนจากบ้านอื่นวิ่งไปด้วยมันสนุกยังไงคะ
เสน่ห์ของ Virtual Run เนี่ย ผมว่าเริ่มต้นมันเป็นการแก้ปัญห ก่อน มันเหมือนไปตีกอล์ฟไม่ได้ก็ไปไดกอล์ฟแทน
ครับ
อย่างน้อยคนที่เป็นนักกีฬาในชนิดนั้นๆก็แก้อยากได้ Virtual Run เนี่ยมันก็อย่างที่บอกก็คือเราก็วิ่งบนลู่วิ่ง อย่างน้อยก็อยู่ในบ้านควบคุมอุณหภูมิได้ ควบคุมอากาศได้ หน้าจออาจจะมี Netflix อะไรอย่างนี้ อาจจะได้ซีรีส์สัก 4-5 EP เลยทีเดียว แล้วก็ได้สุขภาพด้วยนะฮะ นั่นนะครับ
แต่ละคนมันจะลิงก์กันยังไงอะคะนะหมายถึงว่าการทำโครงการนี้แต่ละคนทำอยู่ที่บ้านแล้วมันมารวม
เชื่อไหมสิ่งที่ผมกำลังกังวลอยู่ว่าพวกเรา5คนมีใครรู้เรื่องโครงการนี้จริงๆบ้าง
ไม่จริงๆคือโครงการนี้ก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยวิ่งอยู่ที่บ้านวิ่งใครวิ่งมันแล้ว
เยี่ยมเลยพุทธรู้โอเค
ส่งผลเนี่ย10 กิโลเนี่ย
ครับ
มาวัดกันในช่วงเดือนธันวาคมว่าใครวิ่ง10 กิโลแล้วทำเวลาได้ดีที่สุดคุณเอาแชมป์ไปเลยคุณเอาเงินรางวัลไปเลย
เชื่อไหมคำถามนี้ผมเหงื่อแตกเลยเพราะผมไม่รู้เรื่องโครงการเลยเขาก็บอกเน็กมึงมาวิ่งหน่อยอะไรเงี้ยแล้วยังไงต่อฮะเราส่งผลแล้วเงินรางวัลมันยังไงฮะ
ก็ส่งผลมาเงินรางวัลเนี่ยคือเป็นล้านนะ
ไม่ต้องมาวิ่งต้องมาวิ่งต้องมาวิ่งให้ดูอีกที
หลักล้านนะ
อ๋อ
หนึ่ง10 คน
ใช่
แล้วช่องทางในการสมัครที่จะ PR โครงการชื่อโครงการเต็มๆเอาอย่างนี้
ชื่อโครงการเนี่ย
ฮะ
10K 10K VR THAILAND
แชมเปี้ยน
Championship
เยี่ยมไปเลยครับผมโอเค
ครับ
เรียกว่าเซียนในการวิ่งแต่ละคนก็คือวิ่งแล้วเก็บคะแนนแล้วธันวามาว่ากันอีกที
ใช่วิ่งเก็บสถิติใช่ไหมพี่โป้งเก็บสถิติ
ใช่คือใครที่ ทำแล้วเร็วที่สุดก็จะได้มาแข่งกันอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะ submit ผลภายในธันวาเนี้ย2รอบ ก็คือถ้ารอบแรกอ่ะเราวิ่งไม่ค่อยดีแต่รอบที่2ดีกว่าก็ยังทันอยู่ส่งอันที่2เข้ามา แล้วเราก็จะมาพิสูจน์กันอีกทีเอาเหมือนประมาณ top 3เนี่ยที่ส่งมาเร็วที่สุดมาแข่งกันจริงๆใน stadium อีกรอบ ว่ามันคือผลที่แท้จริงของคุณหรือเปล่าหรือคุณไปเอาของคนอื่นมา
ขอบคุณ
แล้วถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมอ่ะทำยังไงบ้าง
เลย
นี่ไง เอาจริงๆแล้วภายในงานจะมีเอกสารโบชัวที่มีรายละเอียดทั้งหมดจริงๆนะฮะ
เพจใช่ไหมเพจ
ฮะ
น่าจะมีเพจใช่ไหมฮะ
น่าจะมีโอเค
ต้องมี
ตายแล้วนี่เป็นการรวม5คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรในงานนี้เลยอ่ะ
ติดตามใน Facebook แล้วก็ในเพจได้ค่ะ
โอเคเอายังไง
ตามนี้เลย
ยังไงนะยังไงนะ
พิมพ์ชื่อข้างบนนี้นะคะแล้วมันจะปรากฏใน Google ค่ะคลิกเข้าไปเลยแล้วก็สมัครเลยค่ะ
มีเว็บก็เห็นอยู่
ใช่ค่ะมีทั้ง Facebook และเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะ
แย่แล้วคนดูไม่ได้ข่าวไม่ได้เรื่องอะไรจากข่าวนี้เลย
หรือไม่ก็ไปดูในโซเชียลส่วนตัวเราก็ได้จะมีลิงก์กดให้เข้าไปอยู่นะครับใน Instagram ของน้าเน็กพี่โป้งของพุทธหรือของน้องดาริ่งของพลอยก็ได้ครับ
ครับ
โอเคนะครับ สุดยอดไปเลยฮะ
ขอบคุณมากเลยมีแบบเหมือนละครบอกบทครับผมเชิญ
ครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะมา Virtual Run ก็สามารถเข้าไปสมัครได้นะครับเว็บไซต์ก็จะชื่อเดียวกับงานเลยนะครับ 10K VR THAILAND Championship 2020 ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ขอโทษที่เรารู้เรื่องน้อยๆจริงขอโทษครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ